นั่งนานเกิน 6 ชั่วโมงต่อวันเนี่ยเสี่ยงตายนะครับ ต้องระวัง มีงานวิจัยจาก American Journal of Epidemiology นะครับ เป็นการศึกษาขนาดใหญ่เลยที่ติดตามดูคน 127,000 กว่าคนนะครับ เป็นเวลานานถึง 21 ปี มีคนเสียชีวิตไปทั้งหมดเนี่ย 48,000 กว่าคนเลย ตายจากอะไรมากขึ้นเมื่อเทียบกับคนที่นั่งน้อยๆนะครับ เขาพบว่าเป็นโรคหัวใจเนี่ยมากขึ้น 19% นะครับ เบาหวาน 31% และเป็นโรคตับเนี่ยเยอะขึ้นถึง 80% เลย ส่วนมะเร็งเนี่ยประมาณ 11% ครับ และนี่เนี่ยยังไม่ได้รวมถึงโรคอื่นๆ ที่ไม่ได้ทำให้ตายด้วยนะครับ เช่นตัวออฟฟิศซินโดรมหมอนรองกระดูกทับเส้น พาร์กินสัน อัลไซเมอร์ พวกนี้ก็เป็นเยอะขึ้นเหมือนกันครับ แต่เขาเนี่ยสันนิษฐานว่าการนั่งนานๆทำให้การเคลื่อนไหวในการทำกิจกรรมต่างๆ ในแต่ละวันเนี่ยมันลดน้อยลง และระหว่างที่นั่งนานเนี่ยยังอาจจะมีโอกาสที่จะรับประทานอาหารหรือขนมขบเคี้ยวขนมหวานต่างๆนะครับทำให้ไขมันสะสมมากขึ้นน้ำตาลสะสมมากขึ้น กล้ามเนื้อที่ใช้งานน้อยลงมันก็จะฝ่อลงไปด้วย มันใช้พลังงานในแต่ละวันน้อยลงนะครับเมตาบอลิซึมก็จะต่ำลง ส่งผลไปถึงต่อเรื่องฮอร์โมนแล้วก็ระบบภูมิคุ้มกันต่างๆ จึงทำให้เป็นโรคต่างๆเหล่านี้นะฮะตามมา เพราะฉะนั้นนะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยขยับตัวขึ้นมาลุกขึ้นมาบ้าง เดินบ้างออกกำลังกายบ้างนะครับ รับรองว่าสุขภาพดีขึ้นแน่นอน อย่านั่งเฉยๆนานๆนะครับ ถ้าอยากฟังสาระความรู้แบบนี้นะครับ กดติดตามแล้วก็ฝากกดแชร์ด้วยครับ